สวัสดีจ้า อยู่กับช่องยายน้อยพาเลาะเลาะเลาะเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยอยู่สกล มาเลาะไฮ่เลาะสวนอยู่ มื้อนี้ยายน้อยมาเลาะไฮ่เลาะสวนอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องสิ ยายน้อยสิพาไปเอาหมากห่าย เอาไปต่อ ไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วย ลางานมาหลายมื้อ หาของฝากก็ได้พี่น้อง ใกล้สิกลับแล้ว เอาของอีสานนี่แหละไปกินพี่น้องเอ้ย สุกแดงจึ่งขึ่งอยู่ ยายน้อยค่อยเห็นแล้วต้นมันน่ะ มา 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 มื้อนี้ยังเช้าอยู่เด้อ ข้าวเช้าทันได้กิน เสียบ้าเอาหมากอันนี้ไปกินก่อนพี่น้องจ๋า มาเลยค่ะ ตามแม่ยายน้อยมาเลย ไป เฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้เนาะ ยายน้อยสิบักต้นมัน เขาสิเปิด น้อยบักต้นมันเลยบ่ โอ้ บ่แม่นของไผดอกพี่น้องเอ้ย ของปู่แม่ยายน้อยนี่ล่ะ น้อย โอ้ยพี่ สิเอาได้อยู่บ่น่ะ มาเลยพี่น้อง ตามแม่ยายน้อยมาเลย ว้าว เฮ็ดจั่งใดยังสิเอาได้ล่ะพี่เอ้ย บ่มีไม้แม่นติ ขึ้นบัก ขึ้นบัก ยายน้อยจะได้ขึ้นต้นไม้แล้วบัก ขึ้นไม้แต่เช้าแท้เนาะบัดนี้นะ โอ้ย โอ้ย เบิ่งยายน้อยจะให้เบิ่งต้นมันเด้อพี่น้อง ยายน้อยจะให้ดูต้นมันนะจ๊ะ ว้าว พี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะต้นมันแหม แดง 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 พูนเด้อ ต้นมันน่ะ ยายน้อยสิได้ขึ้นบักกะบาดนี่ล่ะ เอ้ย หาชิมก่อน โอ้ย น้ำลายแตก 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 น้ำลายแตกเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ผลไม้ธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ คือส้มแท้ เป็นสีฟันมาใหม่ๆ สีฟันมา สีฟันมายังบ่ได้กินข้าวอยู่จ้า มันก็เลยมีรสชาติส้มจักหน่อย
เดี๋ยวไปหาเบิ่งไม้นำเขา
อ่ะ แซ่บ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  เอาไปบีบใส่น้ำปลา ใส่พริกผง สดได้ปะเนี่ย หาหม่องขึ้นก่อนเด้อ หาหม่องขึ้นก่อนเด้อพี่น้องจ้ะ หลายทั้งแดงกึกซึกอยู่ แดงใจวายแล้วก็แดงใจวาย มีไม้แม่นละ ยายน้อยบักเอาโลด บักเอาโลด บ่มีไผฮ้ายดอก ของคู่แม่ยายน้อยนี่ล่ะ ลาวก็สิบอกว่า โว้ย น้อยเอ้ย มึงมา มึงก็กินสิหายไววอดแท้ ลาวสิว่าจั่งซี้ล่ะ ลาวบ่ฮ้ายดอก อย่างอันนั้นลาวก็เว้าแค่นั้นล่ะ <laughs> ไปพี่น้อง ยายน้อยหาทางขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยายน้อยจั่งสิมาอันนั้นให้พี่น้องเบิ่ง ยายน้อยหาทางขึ้นก่อนจ้า ไปเด้อพี่น้องเด้อ ยายน้อยหาทางขึ้นก่อนเด้อจ้า พี่น้อง ยายน้อยขึ้นฮอดแล้วเด้อ ยายน้อยขึ้นฮอดต้นหมากไม้แล้วเด้อ ยายน้อยกำลังสิเอาอยู่ พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากเด้อ เดี๋ยวจะเอาไปสู่กิน ลิงอยู่มื้อนี้ ตื่นมาเนี่ยเป็นลิงแต่เช้าแท้ เป็นลิงนะคะ อันนี้ขอลงเบิดเลยเด้อนี่ มาเด้อ มาเด้อ ใผอยากมา บ้านยายน้อยเด้อ ว้าว เนี่ยมาฟันหากตัวนี้ไว้ ฟันบ่ได้ตัวนี้ ฟันได้นี่ มันบ่พาหัก มันบอกกูกัน ฮะ อี
บ่ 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 กระจับอยู่เนาะ
ขอลงจะเป็นทางผมข่อยเครื่อง
ไป เอาลงเลยแม่
โยนเลยเด้อ โลภมากอุบาทว์ คนผู้เดียวขึ้นมาสองดวงสามดวงผ้าก็ได้ โอ้ เด้อพี่น้องเด้อ
ตัดพอดีเครื่องเนาะ
เออ อันนี้แหละมันเครื่องพอดี เครื่องเจ้าของตัดอันนี้ออกบ่หมด กินหมดต้นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินแบบสิหายไววอดได้อน้อยๆ นะ หางก็บ่เข้า มันคือแหว่งเลยพี่ ผ้า แม่นผ้าหรือเจ้าของบ่มีแฮงกะจักเด้อ เอาท่านได้กินอยู่ หากินหมากส้มก่อน ทางใดบัดนี้ ส่องขึ้นมาให้แน่ อยู่ข้างบนส่องบ่เห็น
แล้วมื้อนี้ถ้าแบ่ง แม่นเอา
แม่นเอาเป็นหยังอันนี้
แม่นเอา แม่น
มีอันห้ามเลยเด้อนั่นน่ะ เดี๋ยวจะไปงาใหม่ก่อนเด้อ
พู้นแหละ ทางเทิงพู้นละบัด
ยายน้อย เอิ้นพี่น้อง เดี๋ยวยายน้อยไปหาคืนก่อนเด้อ เดี๋ยวยายน้อยได้ทำใดจังสิให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องค่ะ มาพี่น้อง มาพี่น้อง ยายน้อยลงมาเลยเด้อ
เพราะว่าคันเฮาเอาไว้มันสิบ่อัน ถ้าปลูกยางไม่ได้ งูเขียวไล่จื้นหรือไล่ลงมาพอไว้พอปานยัง
ลงมาเลยเด้อพี่น้องจ้า ลงมาแล้วอัน โอ้ย แม่นไผสิไปบักต้นไม้อันนี้เหมิด เอาชาวบ้านมาบักก็บ่ขาดเด้อปู่เด้อ สอยกิ่งมันลงมาเสยๆ พี่น้องจ๋า ไปบักต้นไม้อันนี้ขาดก็พอแฮงแล้ว
แต่นี่ก็พอแฮงแล้ว
พี่น้องเอ้ย ยายน้อยลงมาจากต้นมันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยายน้อยขึ้นไปสูงขนาดฮอดยอดพู้น ยายน้อยว่าสิลงบ่ได้ พอดีจ๊ะเอ๋กับงู งูมันยอคอใส่กัน ก็พากันตื่นกันอยู่กิ่งไม้ ข่อยตะลูดลงมาแต่ปลายไม้ <laughs> ข่อยบ่ได้คิดหยัง ข่อยหวังว่าลงฮอดดินก็พอ <laughs> ว่าเอาละแค่ลงฮอดดินพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหยังคาข่อยเลย ทีแรกข่อยว่า โอ๊ย พี่ข่อยก็ขึ้นสูงได้ ข่อยคือสิหาทางลงได้ ว่าซั่นว่า ข่อยบอกกับพี่น้อยว่า <laughs> ข่อยบอกกับพี่แล้วว่า ข่อยฟันไปฟันมา ข่อยเหลียวไปแล้วงูเขียวมันยอคอจะงอกใส่ข่อย โอ๊ย งูเขียวก็ตื่นข่อยพี่น้อง ข่อยก็ตื่นงูเขียวก็ตูดลงมาแต่ปลายไม้ บ่กิ่งไม้ง่าไม้บ่มีคาข่อยเลย ฮอดดินแหละพี่น้องเอ้ย มาเอากำลังใจซอยข่อยแหน่ ข่อยฮอดดินแล้วข่อยสิตายย้อนข่อยอยากกินหมากอันนี้แล้วข่อยละอุกละอังนำเจ้าของอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งซะแหน่ อุบาทว์ ลางานมาแล้วก็เวลาสิกลับก็อยากเอาเมือเนาะ เมือฝากหมู่ฝากพวกฝากหลายๆ คนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อันหมากไม้ธรรมชาติเขาเอิ้นหมากฮายเด้อ บ้านแม่ใหญ่น้อยนะ มาเด้อ ยายน้อยมาเอาหมากฮายเด้อ บ้านบางบ้านเพิ่นก็เอิ้นข้อแลน ข้อแลนนี่แหละ แลนแลนนี่แหละ
บางบ้านก็หมากแงว
บางบ้านก็เอิ้นหมากแงว ตอนนี้แม่ใหญ่น้อยอยู่พี้เด้อจ้า อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร อยู่สวน อยู่สวน อยู่ในสวน อยู่ในที่ ในสวนป่ายางค่ะ มาเอาหมากอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้อยู่ ทีแรกนั่นว่าลงนี่สิลงได้บ่เนาะ คือขึ้นสูงแท้ อันเรื่องของเรื่องว่าสิลงบ่ได้บ่ ยายน้อยน่ะตัด สอยสอยสอยเอาขึ้นไปเรื่อยๆ บัดนี้ยายน้อยสิบ่มีกิ่งจับลงมา เรื่องของเรื่องน่ะ บัดงูเขียวมันยกคอใส่ยายน้อยนี่ก็ เอ้ย ฮอดดินแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ดินแล้วมาเด้อขวัญเอ้ย ฮอดดินแล้วเด้อตอนนี้ นั่งอยู่ดินเด้อตอนนี้นะพี่น้อง ยายน้อยปูดลงมาเลยพี่น้อง สไลเดอร์ลงมาเลยจากยอดมันพู้น ฮอดดินกัก เป็นจังได๋วะ ลงง่ายคักบาด อันงูเขียวบ่มาก็ลงบ่ได้ สิชั่วโมงหนึ่งบ่ได้ เพื่อสิลงจากต้นไม้ได้หั้นนะ งูเขียวมาโลดแป๊บเดียวเฮ้ย สไลเดอร์ลงมาเลย หูดลงมาเลย จักมันหยังคาแน่บ่คาแน่ มีถลอกปอกเปลือกอยู่นิ้ว นิ้วถลอกปอกเปลือกอยู่หน่อยหนึ่ง มีเลือดออกอยู่หน่อยหนึ่งนี่นะ เพราะว่ายายน้อยตูดลงมาเลยพี่น้อง ย่านงูเลย มันมาแต่ไส เป็นเจ้าของสวน เจ้าของต้นไม้อยู่นี่แหละ ก่อนยายน้อยสิขึ้น ยายน้อยเห็นอันนั้นมันอยู่ก่อนยังว่านะ เห็นอันขาวๆ แล้วเขาเอิ้นหยังพี่ มันลอกคราบมันออกอะ มันจะเป็นรูปงูขาวๆนะ มันเอิ้นอีหยัง บ่เอิ้นลอกคราบบ่
งูลอกคราบ
อันยายน้อยเห็นอยู่ในเงามัน ยายน้อยก็คิดว่า เออ จักว่าสิมีเจ้าของต้นไม้อยู่ในนี่ล่ะ ยายน้อยว่า ขึ้นไปแม่นอีหลี พี่น้องเอ้ย บ่ผิดเพี้ยน ฟันได้หลายเลยเหรอวะ สอยกิ่งมันลงมาได้หลายกิ่งแล้วล่ะ หาทางสิลงแล้วล่ะ เพิ่นยังได้มาสวัสดีครับข่อยอะ เพิ่นมายกคออยู่จังซี่แหมพี่น้อง เพิ่นยกคออยู่จังซี่ มันสวัสดีครับข่อยเบิ่ง ประมาณนั้นล่ะ ข่อยเห็นเลยข่อยตูดลงเลยพี่น้อง สไลเดอร์ลงมาเลย ฮอดดินคักพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยตอน เป็นหยังที่เมื่อยบ่ ตูดลงมา สไลเดอร์ ปักหลินไปสไลเดอร์ลงมาเลย ไอ้หน่อยค่ะ เป็นไดวะ คักบ่ คักแน่ แซ่บ ต่อไปก็ไปใส่พริกน้ำปลา กินแล้วก็ซด โอ้ย แซ่บมากพี่น้อง โอ้ย หา มันเกิดธรรมชาติ เฮาบ่ได้ปลูกไอ้พี่ แกงะกิ่งมันมาให้ข่อยเลย งาใหญ่ลงมาแล้วบ่
ผู้เด้ผู้
บ่ งานั่นลงแล้วเด้
ยัง
เอ้า คือสิเอา
เก็บเบิดแล้วจังสิอยู่ไปได้นี่
แกมาให้แน่ บ่อยากลุก
ก็สิหา
พี่น้อยมี ได้หน่อยมีบาดเจ็บอยู่สองนิ้ว เดี๋ยวเมื่อนี่สิทายาเหลือง ตูดต้นมันลงมา
นี่สิยากนะ
นะ แกมาให้แน่
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้
ก็มีไงก่อน ข้าวเช้าท่านได้กินอยู่ วิตามินซีหลาย มันสิมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน เฮาเอาลงให้มันลืมต้นเนาะ
เออ
โอ้โห เอาลงให้มันลืมต้นพี่น้อง มันก็แซ่บเด้อ
สิบ่ได้เอาตีนเอาเมือส่งก่อนมัน
เมือส่งก่อนเด้อ งาได้น้อยก็แบกเมือ ถืองาสอยกิ่งมันเมือเลย เอาถุงมาใส่มึงดู พี่ ถุงมาใส่มึงดู เฮาก็จับกิ่งมัดกิ่งเมือ ฮะ เก็บเอาแต่เป็นหมากนี่
มันเป็นหมากของผู้เรา
ไปพี่น้อง เดี๋ยวยายน้อยจะเอาไปสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นอะไรที่อร่อยแซ่บเวอร์ พญานาคกับพญานาคไล่ แซ่บคักขนาดเนี่ย หลายแหละพุ้นน่ะ กองเต็มนะ ว้าว ไปพี่น้อง พี่น้อง ยายน้อยหิวข้าวแล้ว ยายน้อยสิกลับบ้านเมือก่อนเด้อบัดนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายน้อยเด้อจ้า ไปค่ะ